ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีไหม
รายงานสินค้า by product
แล้วพ่อแม่เป็นอะไรหรือเปล่า แม่คะ แม่ไม่ได้อยู่กับเขาใช่ไหมคะ เขาก็อยู่กับครอบครัวเขา
เลือกเวลาที่ต้องการ กดสร้างรายงาน ระบบจะแสดงรายงานออกมาเป็น ชื่อสินค้า ราคาขายต่อหน่วย จำนวน เปอร์เซ็นต์ของแต่ละช่อง
เห็นบอกว่าไปบ้านยาย
ผลรวมก่อนการหักส่วนลด ส่วนลด และราคาหลังหักส่วนลด และแสดงว่าสินค้าชิ้นนั้นคิดแวตหรือไม่
พ่ออยู่ดีพ่อน่าจะ
โดยการแสดงรายงานจะสรุปออกมาเป็นหมวด และหมู่และกลุ่มตามลำดับ
ทำไมแม่เป็นแบบนี้อ่ะแม่ไม่เป็นตัวเองอ่ะ
ใน 4 กรอบสถิติก็จะตามมาในทุกหน้าเช่นกัน
ห้ามพ่อทำอย่างนั้นอีก
จากรายงานฉบับนี้เราจะอ่านได้ดังนี้
ลูกยังอยู่
ในหมวดชากาแฟโกโก้ ในกลุ่มชากาแฟโกโก้ หมวด State Coffee มีสินค้าคิริเมนจาโรขนาด 250 กรัม ราคาหน่วยละ 257 บาท จำนวน 5 หน่วย
แม่ไม่ฟังหนูแต่แรก
คิดเป็นเงินก่อนหักส่วนลด 1,285 บาท มีส่วนลด 51.4 บาท
ก็ได้ บ้านของเรา ขาดแม่ไม่ได้
คิดเป็นมูลค่าสุทธิ 1,233.60 บาท รายการที่ 2 คิริเมนจาโรขนาด 5 กิโล ราคาหน่วยละ 5,136 บาท จำนวน 2 ชิ้น
ยังขอ
มูลค่าก่อนหักส่วนลด 12,727 บาท ไม่มีส่วนลด เป็นเงินสุทธิ 10,272 บาท
แม่ชอบพ่อ
และรวมเงินของหมวดนี้เป็นในหมวด State Coffee ขายไปทั้งหมด 10 ชิ้น เป็นเงินก่อนหักส่วนลด 17,207 บาท มีส่วนลด 102 บาท 80 สตางค์ คิดเป็นเงินของหมวดนี้ 17,104 บาท 20 สตางค์ ในกลุ่มชากาแฟโกโก้ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 หมวดคือ State Coffee Special Blend และโกโก้ สรุปเป็นมีรายการสินค้าทั้งหมด 18 ชิ้น ยอดเงินก่อนหักส่วนลด 28,145.5 มีส่วนลด 239.2 คิดเป็นเงินสุทธิ 27,906 บาท 30 สตางค์ และในยอดขายตามเงื่อนเวลาที่เราเลือกมาคือวันที่ 19 สิงหาคม มียอดขายทั้งหมดทุกหมวดรวมกัน 45 ชิ้น จำนวนเงินก่อนหักส่วนลด 62,694.70 บาท ส่วนลดที่ให้ไปคือ 239.2 บาท ไม่มี service charge รวมเป็นเงินสุทธิ 62,455.50 บาท ในรายงานประเภทนี้ ไม่ว่าจะเลือกเงื่อนเวลาเป็นอย่างไร รายงานจะออกมาในรูปแบบเดียว แต่ว่าเป็นผลรวมของเงื่อนเวลาที่เราเลือกเอาไว้
ทำไมฉันเป็นคนผิดนะ คนบ้า